ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณ ในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมสองพงศาวดารบทที่สิบเก้า เมื่อกษัตริย์เยโฮชาฟัตแห่งยูดาห์ เสด็จกลับสู่พระราชวังในกรุงเยรูซาเล็มอย่างปลอดภัย ผู้ทำนายเยฮูบุตรฮานานี มาเข้าเฝ้าและทูลว่า ควรหรือที่ท่านช่วยคนชั่ว และรักบรรดาผู้ที่เกลียดชังองค์พระผู้เป็นเจ้า เพราะเหตุนี้เองพระพิโรธขององค์พระผู้เป็นเจ้าจึงตกแก่ท่าน แต่ยังมีข้อดีอยู่บ้างในตัวท่าน เพราะท่านได้ทำลายเสาเจ้าแม่อาเชราจากแผ่นดิน และตั้งใจแสวงหาพระเจ้าอย่างแน่วแน่ เยโฮชาฟัตประทับในกรุงเยรูซาเล็ม และเสด็จไปเยี่ยมประชาชนอีก จากเมืองเบเออร์เชบา จดแดนเทือกเขาแห่งเอฟราอิม และนำพวกเขากลับมาหาพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของพวกเขา พระองค์ทรงแต่งตั้งผู้พิพากษาในดินแดน ในแต่ละหัวเมืองป้อมปราการของยูดาห์ ทรงกำชับคนเหล่านั้นว่า ขอให้ทำอย่างละเอียดรอบคอบ เพราะท่านไม่ได้วินิจฉัยคดีความเพื่อมนุษย์ แต่เพื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่สถิตกับท่านทุกคราวที่ท่านพิพากษาตัดสิน ให้ความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือท่าน จงตัดสินอย่างรอบคอบ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของเรา ไม่มีความอยุติธรรมความลำเอียง และการรับสินบน เยโฮชาฟัตทรงแต่งตั้งบางคนในหมู่เลวี ปุโรหิต และหัวหน้าครอบครัวต่างๆของอิสราเอล ให้ผดุงบทบัญญัติขององค์พระผู้เป็นเจ้า และตัดสินข้อพิพาทต่างๆในกรุงเยรูซาเล็มด้วย และคนเหล่านี้จึงอาศัยอยู่ที่นั่น พระองค์ทรงกำชับพวกเขาว่า ท่านจงทำหน้าที่ด้วยความยำเกรงองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างซื่อสัตย์และด้วยสุดใจ ทุกคดีความที่มาถึงท่าน จากพี่น้องร่วมชาติในเมืองต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคดีฆาตกรรม หรือการละเมิดบทบัญญัติ พระบัญชา กฎหมาย หรือข้อบังคับ ท่านจะต้องว่ากล่าวตักเตือน ไม่ให้เขาทำบาปต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่เช่นนั้น พระพิโรธของพระองค์จะตกอยู่แก่ท่านและพี่น้อง จงทำเช่นนี้แล้วท่านจะไม่บาป อามาริยา มหาปุโรหิต จะบังคับบัญชาพวกท่านทุกเรื่องที่เกี่ยวกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และเสบาดิยาบุตรอิชมาเอล ผู้เป็นหัวหน้าเผ่ายูดาห์จะควบคุมดูแลทุกเรื่องที่เกี่ยวกับกษัตริย์ คนเลวีจะเป็นเจ้าหน้าที่ทำงานต่างๆต่อหน้าท่าน จงปฏิบัติงานด้วยความกล้าหาญ ขอองค์พระผู้เป็นเจ้าสถิตกับทุกคนที่ทำหน้าที่อย่างดี
หวังว่าท่านจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมสองพงศาวดารบทที่สิบเก้านะครับข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือนหรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไรแล้วก็พระเจ้าต้องการจะพูดกับพี่น้องอย่างไรผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่สี่ครับพระคัมภีร์ได้บันทึกไว้ว่าเยโฮชาฟัตประทับที่กรุงเยรูซาเล็มและพระองค์เสด็จออกไปท่ามกลางประชาชนอีกตั้งแต่เบเออเชบาถึงเทือกเขาเอฟราฮิมและทรงนำเขาทั้งหลายกลับมายังพระยาเวห์พระเจ้าแห่งบรรพบุรุษของเขาพี่น้องครับกษัตริย์เยโฮชาฟัตเป็นกษัตริย์ที่รักพระเจ้าและนำการฟื้นฟูมาสู่ประเทศอิสราเอลและนอกจากเขาจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านฝ่ายวิญญาณแล้วพระองค์ยังเป็นนักบริหารอีกด้วยไม่ได้เป็นแต่เพียงผู้นำฝ่ายวิญญาณเท่านั้นพระองค์เป็นกษัตริย์แต่ว่าออกเดินทางแทนที่กษัตริย์จะนั่งอยู่ในพระราชวังอย่างเดียวแต่ได้ออกเดินทางไปหนุนใจนะครับคนของพระเจ้าให้กลับมาหาพระเจ้าด้วยพระองค์เองทั่วประเทศอิสราเอลหลังจากพระองค์ไปแล้วพระองค์ทำอะไรครับพระองค์ไม่ได้ไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ไปอีกเรื่อยๆไม่ใช่อย่างนั้นแต่พระองค์เป็นนักบริหารพระองค์ไม่เพียงแต่ไปเยี่ยมทั่วประเทศนะครับซึ่งในคนไทยในประวัติศาสตร์ของไทยก็มีใช่ไหมครับที่กษัตริย์นั้นเสด็จออกไปเยี่ยมเยียนคนทั้งประเทศถูกไหมครับพระองค์ทรง เยี่ยมเยียนคนทั้งประเทศในอิสราเอลและพระองค์ทรงตั้งผู้พิพากษาไว้ทุกเมืองเป็นตัวแทนของพระองค์เอาไว้ตัดสินคดีเวลามี คดีต่างๆเกิดขึ้นนอกจากตั้งผู้พิพากษาที่จะตัดสินในเรื่องฝ่ายโลกในปัญหาต่างๆที่คนมีเรื่องมีราวต่างๆกันแล้วยังตั้งคนเลวีให้เป็นผู้นำในเรื่องของฝ่ายวิญญาณใช่ไหมครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือเสบาดิยาเป็นผู้นำในเรื่องอื่นๆดังนั้นก็มีสามลักษณะสามผู้นำเลยนะครับที่ กษัตริย์นะครับเยโฮชาฟัตได้แต่งตั้งคือแต่งตั้งนะครับผู้พิพากษาอันนี้ก็เป็นเหมือนกับงานที่เกี่ยวกับงานทางด้านการเมืองถูกไหมครับงานจัดการพิพากษาตัดสินคดีมโนสาเร่ที่เกิดขึ้นอันนี้ก็เป็นงานทางด้านการเมืองและงานทางด้านฝ่ายวิญญาณก็ตั้งคนเลวีที่จะนะครับดูแลสอนพระคัมภีร์ให้คำปรึกษากับคนในเรื่องของฝ่ายวิญญาณและยังตั้งนะครับงานบริหารทั่วๆไปก็มีอีกคนหนึ่งที่จะดูแลนะครับงานต่างๆอันนี้ก็เป็นนะครับลักษณะของผู้นำที่ประสบความสำเร็จแบบจาเจโฮชาฟัตเขาต้องทำได้ดีทั้งสองเรื่อง เจโฮชาฟัตเขาทำได้ดีทั้งเรื่องของฝ่ายวิญญาณและการบริหารจัดการเห็นไหมฮะเขาไม่ได้เด่นในเรื่องฝ่ายวิญญาณแต่บริหารคริสตจักรแย่มากเลยมีแต่วุ่นวายแล้วก็ไม่มีระบบระเบียบเลยอันนี้ไม่ใช่หรือเขาก็เด่นเรื่องการบริหารมีระเบียบครบถ้วนรายละเอียดทุกอย่างหมดแต่ว่า ฝ่ายวิญญาณไม่เข้มแข็งไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความกระตือรือร้นในคริสตจักรเลยสมาชิกชีวิตฝ่ายวิญญาณนะครับเงียบเหงานะครับไม่มีชีวิตตื่นเต้นกับพระเจ้าอันนี้ก็ไม่ดีอันผู้นำคริสตจักรก็ควรจะทั้งสองอย่างนี้ก็คือจะเป็นคนที่เด่นทั้งในเรื่องของฝ่ายวิญญาณและเด่นทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการ ใช่ไหมครับนั้นก็จะเห็นว่ากษัตริย์นั้นไม่ได้ทำคนเดียวใช่ไหมฮะถ้าเราไม่มีของประทานเราต้องมีใครครับเราต้องมีผู้ช่วยนะครับที่จะมาช่วยทำซึ่งอาจจะเป็นภรรยาของเรานะครับที่จะมาช่วยบริหารนะครับเราดูแลเรื่องฝ่ายวิญญาณเรื่องเทศเรื่องสอนเรื่องอะไรต่างๆในคริสตจักรก็มีภรรยาของเราช่วยดูแลเรื่องการบริหารจัดการหรือถ้าภรรยาของเราไม่ได้มีของประทานเราก็ตั้งทีมงานของเราที่มีของประทานในด้านต่างๆที่จะมาบริหารจัดการนะครับคริสตจักรของเรา เมื่อเราดูในพระคัมภีร์เราก็จะเห็นว่าผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ ประสบความสำเร็จหลายคน ก็เป็นนักบริหารที่ดีนะครับเช่นโมเสสก็เป็นนักบริหารที่ดีใช่ไหมครับจำที่เขานั่งให้คำปรึกษาคนตั้งแต่เช้าจนค่ำนะครับคนต้องเป็นแสนๆคนมาขอคำปรึกษาเขาใช่ไหมครับในที่สุดเขาก็โดยการแนะนำของพ่อตาเขาก็เปลี่ยนนะครับวิธีการใหม่บริหารจัดการใหม่คือแต่งตั้งให้มี นายพันดูแลพันคนนายร้อยดูแลร้อยคนนายสิบดูแลสิบคนบริหารให้คำปรึกษามาเป็นลำดับขั้นเพื่อจะแบ่งเบาภาระเรื่องเล็กๆน้อยๆตัดสินกันเองเรื่องใหญ่โตขึ้นมาถึงโมเสสนี่ก็โมเสสก็เป็นนักบริหารด้วยนอกจากจะเป็นผู้ที่เด่นเรื่องฝ่ายวิญญาณทำการอัศจรรย์มีชีวิตอธิษฐานใกล้ชิดพระเจ้านะครับเนหมีก็เป็นคนอย่างนั้นใช่ไหมครับ เนหมีใกล้ชิดพระเจ้านมัสการพระเจ้าพระเจ้าเปิดตาให้เห็นนะครับว่าต้องกลับมาที่กรุงเยรูซาเล็มอธิษฐานกับพระเจ้าอดอาหารกับพระองค์ในที่สุดได้กลับมาที่เยรูซาเล็มมาสร้างอะไรครับกำแพงเมืองและเป็นไงครับเรียนรู้จากการบริหารจัดการนะครับจะสร้างกำแพงเมืองได้ยังไงนะครับที่จะทำให้คนมีแรงจูงใจที่จะช่วยกันสร้างให้เสร็จภายในห้าสิบสองวันในที่สุดเนี่ยมีก็แบ่งความรับผิดชอบนะครับบ้านใครอยู่ตรงไหนก็รับผิดชอบตรงกำแพงตรงนั้นที่พังอยู่สร้างให้แข็งแรงคนก็เป็นไงครับมีอะไรแรงจูงใจทำไมครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ ปิดช่องโหว่ไม่สร้างกำแพงในบริเวณที่เราอยู่ศัตรูก็อาจจะบุกเข้ามา ในบริเวณนั้นตรงนั้นตรงช่องทางนั้นใช่ไหมฮะงั้นแต่ละคนแต่ละบ้านก็เป็นไงฮะมีแรงจูงใจที่จะป้องกันตัวเองจากศัตรูแล้วก็จะส่งผลถึงภาพรวมที่ดีด้วยเห็นไหมครับนั่นก็เป็นการบริหารจัดการที่ดีโยชูวามีการบริหารจัดการที่ดีไหมครับใช่ไหมครับเขาแบ่งเมืองที่เขาจะต้องเข้าไปยึดครองใครอยู่ที่ไหนอย่างไรนั้นโยชูวาก็เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ดีและผู้บริหารที่ดีด้วยดังนั้นผู้นำคริสตจักรทุกท่านก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะครับต้องไม่เพียงแต่นำนมัสการดีเทศนาดีสอนดีให้คำปรึกษาดีแต่ต้องบริหารจัดการคริสตจักรดีด้วยคริสตจักรจึงเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยจะต้องมีคนที่ช่วยเราในการทำหน้าที่นี้นะครับถ้าเรา ไม่มีของประทานมากทางด้านนี้ก็สามารถจะเพิ่มเติมความรู้ด้วยการอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการนะครับองค์กรซึ่งมีอยู่ในท้องตลาดหลายเรื่องหลายเล่มโดยเฉพาะหนังสือที่เขียนโดยคริสเตียนที่มีชื่อเรื่องการบริหารพี่น้องรู้ไหมครับว่า ในฝ่ายโลกนั้นเนี่ยเขาชอบหนังสือเล่มหนึ่งมากซึ่งผู้เขียนเนี่ยเป็นคริสเตียนแต่มีของประทานที่เด่นชัดมากในการบริหารองค์กรที่สำคัญเขาชื่อจอห์นแม็กซ์เวลล์นะครับจอห์นแม็กซ์เวลล์พี่น้องไปดูได้นะครับหนังสือเขามีขายคนในโลกนี้ชาวโลกนี้ซื้อมาอ่านเต็มหมดเลยเป็นนักบริหารที่เก่งมากนะครับจอห์นแม็กซ์เวลล์เป็นใครมาก่อนครับเขาเป็นศิษยาภิบาลมาก่อนนะครับแต่ว่าพระเจ้าให้เขา มีผลต่อภาพรวมของโลกนี้ก็คือให้เป็นนักบริหารจัดการที่มีชื่อ อีกคนหนึ่งก็มีชื่อเหมือนกันครับชื่อแม็กลูคาโดอ่านี่ก็เป็นนักบริหารและคนต่างๆเหล่านี้ก็เป็นไงฮะเขียนหนังสือที่เกี่ยวกับการบริหารนะครับแต่ถ้าไม่อยากไปเสียเงินไม่อยากไปซื้อหนังสือพวกนี้ก็มีหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ในพระคัมภีร์ที่ผมแนะนำให้พี่น้องอ่านและพี่น้องก็จะเรียนรู้เรื่องการบริหารจัดการได้อย่างดีนั่นคือหนังสือเนหมีเห็นไหมครับไปดูซิครับว่าเนหมีเขานอกจากจะเป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณเป็นนักอธิษฐานเป็นนักอะไรหลายอย่างแล้วเขายังเป็นนักบริหารจัดการได้ยังไงนะสำเร็จพิสูจน์มาแล้วในการสร้างกำแพงกรุงเยรูซาเล็มให้จบภายในห้าสิบสองวันท่ามกลางสภาพศัตรูที่นะครับพยายามจะโจมตีอยู่ตลอดเวลานั้นเขาไม่ได้ทำงานในภาวะสบายๆนะครับเขาทำงานในภาวะวิกฤตของเมืองแต่เขาทำสำเร็จได้ภายในห้าสิบสองวันน่าเรียนรู้จากนะครับชีวิตของเนหมีพี่น้องก็สามารถจะไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมได้พี่น้องครับผู้นำ คือผู้ที่ต้องเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา Leaders are learners ดังนั้นผู้นำคือผู้ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้าอะไรที่เราเป็นจุดอ่อนเราก็ต้องเรียนรู้ผู้นำที่เป็นผู้อาวุโสทั้งหลายนะครับ Gen B ขึ้นไปก็ต้องเรียนรู้ในไฮเทคโนโลยีสมัยใหม่บ้างเป็นพื้นฐานต้องรู้ว่าจะใช้ระบบ ซูมยังไงต้องรู้ว่าจะใช้ไลน์ยังไงจะประชุมยังไงเพราะสมัยนี้ใช่ไหมครับเราก็ประชุมกันทำแคร์กันทางไลน์กลุ่มทางซูมทาง Google Meet ทางอะไรบ่อยๆถูกไหมครับดังนั้นเราก็จะต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้บ้างนะครับไม่ยากเลยครับให้ลูกหลานของเราครับ ให้เขาสอนเราให้เขาดาวน์โหลดโปรแกรมลงมาในเครื่องมือถือของเราแล้วก็เพื่อเราจะสามารถ เข้าไปในสู่โปรแกรมต่างๆได้อันนี้ผู้นำเราก็ต้องเรียนรู้ก็อย่าพึ่งแต่ลูกหลานอย่างเดียววันไหนที่ลูกหลานไม่อยู่เราก็จะทำอะไรไม่ได้นะครับจริงๆเรื่องนี้เราก็เรียนรู้กันได้ไม่ยากครับมันง่ายๆครับเมื่อลูกหลานเรามาสอนแล้วก็จำไว้เลยมีไม่เกินสามขั้นตอนแล้วครับในเรื่องต่างๆก็ขั้นตอนที่หนึ่งทำอะไรขั้นตอนที่สองทำยังไงขั้นตอนที่สามทำยังไงจำสามขั้นตอนนี้ก็สามารถจะใช้การได้ตลอดชีวิตแล้วอันนี้ก็ผู้นำก็ควรจะเรียนรู้ในเรื่องต่างๆอย่าบอกว่าโอ้ยเราอายุมากแล้วเราไม่ต้องเรียนรู้แล้วไม่จริงครับ Leaders are learners ผู้นำคือผู้ที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาอาเมนไหมครับให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันครับ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณที่วันนี้พระองค์ทำให้เราเห็น การบริหารจัดการของเยโฮชาฟัสเขาไม่ได้เป็นผู้นำฝ่ายวิญญาณที่ประสบความสำเร็จอย่างเดียวนำการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณมาถึงอิสราเอลแต่เขายังเป็นผู้นำฝ่ายบริหารจัดการที่ดีด้วยขอพระเจ้าช่วยเหลือที่ ผู้นำทุกคนจะมีทั้งสองด้านนี้อย่างสมดุลจะเป็นทั้งงานฝ่ายวิญญาณและเป็นทั้งงานฝ่ายบริหารและถ้าเขาไม่มีเขาขอเขามีทีมงานที่จะเป็นมือซ้ายมือขวาช่วยเหลือเขาเหมือนที่โมเสสมีอาโรนมีเฮอร์เป็นมือซ้ายมือขวามีโยชวาเป็นคนช่วยดูแลเช่นเดียวกันครับขอพระเจ้าโปรดอวยพระพรขอบพระคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ให้เราเรียนรู้ไม่ที่สิ้นสุดให้เราอยากจะรู้เรื่องการบริหารจัดการเพื่อเราจะสามารถรับใช้พระเจ้าได้อย่างเกิดผลดีสูงสุดไม่มีใครที่แก่เกินไปที่จะเรียนรู้ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน เราจะมีโอกาสได้อธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย พระคัมภีร์ในลูกาบทที่เก้าข้อที่หนึ่งข้อที่สองบอกว่าอะไรครับเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในบริเวณต่างๆในร่างกายไม่ว่าพี่น้องจะอยู่ที่ไหนในขณะนี้ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ที่ใดก็ตามในโลกนี้ถ้าท่านไม่สบายเราจะอธิษฐานสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บออกไปจากท่านด้วยความเชื่อตัวท่านเองก็จะต้องทำด้วยและท่านทำด้วยความเชื่อนั่นหมายความว่าเมื่อท่านพูดจบแล้วท่านจะต้องคาดหวังการหายโรคเกิดขึ้นทันทีและจะทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนอาเมนไหมครับ ถ้าท่านไม่สบายด้วยตัวท่านเองเอามือวางตรงจุดนั้น ถ้าท่านไม่มีปัญหาอะไรแต่รู้ว่ามีบางคนมีปัญหาโรคภัยไข้เจ็บก็เอ่ยชื่อเอ่ยชื่อโรคของเขาด้วยเราจะสั่งในนามพระเยซูคริสต์ให้มันออกไปจากร่างกายนี้ด้วยกันอาเมนไหมครับ พร้อมนะครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราขอสั่งให้โรคดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของคนที่เจ็บป่วยทุกคนโรคโควิดโรคเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันต่ำความดันสูงคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหารูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือการชาตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารการเป็นโรคลำไส้ใหญ่ลำไส้เล็กการเป็นโรคกรดไหลย้อนการเป็นโรคร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายและโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามมาในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเราสั่งให้โรคทุกโรคออกไปจากร่างกายของคนที่เป็นทุกคนเดี๋ยวนี้อาเมน ขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนนะครับพระเจ้าจะรักษาท่านครั้งแรกไม่หายพูดครั้งที่สองครั้งที่สามต่อไป อย่าลืมนะครับทางซ้ายมือของท่านจะมี คิว อาร์ Code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านก็จะเจอเมนูที่เป็นประโยชน์ในฝ่ายวิญญาณหลายอย่างเช่นเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งปัจจุบันนี้เกือบ หนึ่งพัน ครั้งแล้วครับ แล้วก็เมนูคำเทศนา ของผมหลายร้อยคำเทศนาที่อยู่ในนั้นนะครับไปรับฟังได้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อท่านนะครับบทเรียนสิบแปดบทจะเป็นบทเรียนที่เอาไว้สอนผู้เชื่อใหม่นะครับให้เขารู้จักกับพระเจ้าเติบโตกับพระเจ้าตั้งแต่วันแรกเชื่อนะสิบแปดครั้งสามารถจะส่งไปให้ผู้เชื่อใหม่ของท่านได้ครั้งละประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น อยากจะประกาศข่าวประเสริฐกับญาติมิตรกับเพื่อนกับคนในครอบครัวแต่พูดไม่เก่งไม่รู้จะพูดยังไงก็เข้าไปในเมนูพระเจ้ามีจริงหรือแล้วก็ไปเจอคลิปวิดีโอรู้จักพระเจ้าได้อย่างไรส่งคลิปให้เขาเลยครับไม่ต้องพูดเอง อยากจะส่งคำพยานชีวิตส่งไปเลยครับเข้าไปในเมนูคำพยานชีวิตหลายร้อยคำพยานชีวิตในคริสตจักรของเราส่งเลือกอันที่เหมาะสมที่จะส่งให้คนที่เหมาะสมเพื่อให้เขาได้ฟังแล้วก็มีโอกาสจะมารู้จักกับพระเจ้านะครับแล้วก็มีคำถามในบางคำถามว่าคริสเตียนทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้างก็เข้าไปในถามตอบคำถามที่คริสเตียนมักจะถามก็ได้ตอบไปให้หลายคำถามแล้วแล้วก็จะพยายามจะตอบครอบคลุมให้มากขึ้นนะครับอย่าลืมแชร์มานาจารย์ใหญ่นี้ออกไปให้คนต่างๆที่ก็มีประโยชน์คนที่อยู่คนเดียวคนที่ไม่ได้เข้าโบสถ์ได้ฟังนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจารย์ใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ที่พระองค์ทรงพอพระทัยจะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระก ยเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์ นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์